มึงเนี่ยลืมตาตื่นขึ้นมาในโลกที่แสนจะสงบสุขกับพ่อแม่ที่แสนจะอบอุ่น แต่เมื่อพ่อของคุณเนี่ยรู้ความจริงที่ว่าแท้ที่จริงแล้วแม่ของคุณนั้นไม่ใช่ผู้หญิง แต่เป็นผู้ชายที่มีชื่อว่าเคนจาคุที่ได้ขโมยร่างของคาโอริอิตาโดริทำให้พ่อของคุณเนี่ยทิ้งคุณไปและฝากคุณไว้กับปู่ที่ชื่อว่าเรียวเมนวาสึเกะรับเลี้ยงแทน มึงเนี่ยเลยโตมากับปู่ของมึง แล้วก็ได้เข้าโรงเรียน เนื่องจากเคนจาคุเนี่ยได้ใช้คันคำสาปสร้างมึงมาเนี่ยให้เหมือนกับสุคุนะทำให้มึงเนี่ยเกิดมาแรงเยอะกว่าคนอื่นเขา และทำให้เพื่อนเนี่ยชอบทักมึงว่าทำไมมึงเกิดมาร่างกายเหนือมนุษย์วะ แต่ใครจะไปรู้ว่าการที่มึงเนี่ยมีแรงเหนือมนุษย์กับแลกมาด้วยสมองอันน้อยนิดของมึง และในที่สุดมึงก็ได้ขึ้นมปลาย แต่ว่าเพื่อนสนิทของมึงเนี่ยมีชมรมเรื่องลี้ลับ แล้วก็ขาดสมาชิกไปคนหนึ่งเนี่ยไม่งั้นชมรมจะโดนยุบ ถ้ามึงเนี่ยรักเพื่อนมึงก็อาจจะไปช่วยพวกเขา แต่ถ้ามึงเลือกช่วยพวกเขาเนี่ยชีวิตของมึงเนี่ยจะบัดซบไปตลอดชีวิตทันที เพราะว่าการที่มึงไปเข้าร่วมชมรมลี้ลับเนี่ยทำให้มึงเนี่ยไปพัวพันกับเรื่องของวัตถุต้องสาประดับพิเศษที่ถูกผนึกเอาไว้ มีอยู่คืนนึงเนี่ยเพื่อนของมึงเนี่ยพามึงไปพิสูจน์เรื่องวิญญาณ โดยการเอานิ้วต้องสาปจากศาลเจ้าหลังเรียนมาเปิดดู แล้วก็บุ้มเพื่อนของมึงเนี่ยไปดึงผนึกออกทำให้วิญญาณคำสาปลูกกระจอกทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยมาตามล่าคุณ เพื่อที่จะกินนิ้วต้องสาปอันนั้นให้ได้ แต่ไม่ต้องไปห่วงไป เนื่องจากมึงเนี่ยมีพละกำลังเหนือมนุษย์ทำให้มึงเนี่ยต่อยวิญญาณหมัดเดียวแม่งก็ตายไปแล้วยิ่งกว่าไซตามะเลยอะแต่มึงเนี่ยก็ดันพลาดท่ากับวิญญาณคำสาปลูกกระจอกจนเกือบจะซีมองเท่ง ในขณะที่มึงกำลังจะซีมองเท่ง อยู่ดีๆก็มีคนมาช่วยนั่นก็คือพระเอกของเรื่องนี้ก็คือเมกุมินั่นเอง เมกุมิเนี่ยเข้ามาช่วยมึงกำจัดคำสาปจนหมดแล้วนะ แต่ว่าแต่แม่งเสือกมีวิญญาณคำสาประดับพิเศษหลุดออกมาทำให้มึงกับเมกุมิเนี่ยรับมือไม่ไหว ในตอนที่ทุกอย่างกำลังย่อยยับเนี่ยพระเอกหรือเมกุมิเนี่ยก็ได้ปิ๊งไอเดีย เสนอให้มึงเนี่ยกินนิ้วของสุคุนะซะ และพวกเราเนี่ยก็จะได้รอด ถ้ามึงเชื่อใจเมกุมิที่เพิ่งรู้จักกันได้แค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ย มึงก็กินนิ้วอันนั้นไปซะ แต่ว่าความจริงแล้วไอเมกุมิเนี่ยมันหลอกใช้มึงเพื่อให้ตัวเองรอด ถ้ามึงเนี่ยเลือกที่จะกินนิ้วนั้นไปเนี่ย วิญญาณคำสาปของสุคุนะเนี่ยจะมาควบคุมร่างของมึงทันทีทำให้มึงเนี่ยไม่สามารถควบคุมร่างกายของมึงได้อีก แต่ข้อดีเนี่ยคือ มึงจะกำจัดคำสาประดับพิเศษตัวนั้นได้อย่างสบายๆ มึงเนี่ยเลยอาจจะต้องเลือกที่จะกินนิ้วนั้นเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนะพอมึงกินไปเนี่ยแล้วปัดเป่าคำสาปตัวนั้นไปสำเร็จแล้วเนี่ยไอเมกุมิเนี่ยแม่งก็คิดจะมาฆ่ามึงเพราะมึงเนี่ยเป็นร่างอวตารของคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคเฮอันเรียวเมนซูนะ ซึ่งเป็นภัยต่อโลกต้องกำจัดในทันที ในขณะที่เมกุมิกำลังจะกำจัดมึงเนี่ยก็มีชายผมขาวตัวสูงเนี่ยมาหยุดมึงเอาไว้ คนคนนั้นก็คือโกโจซาโตรุผู้ที่เพิ่งไปช้อปปิ้งในย่านกลางคืนเสร็จ แล้วเดินผ่านมาพอดี โกโจเนี่ยเข้ามาแล้วดูเหมือนจะถูกใจคุณเป็นพิเศษเลย โกโจก็เลยจีบคุณและขอคุณเป็นแฟน โดยการแลกกับการไว้ชีวิต และปิดความลับเรื่องที่มึงเนี่ยเป็นร่างอวตารของสุคุนะ ด้วยความที่มึงเนี่ยไม่มีตัวเลือกทำให้มึงเนี่ยต้องยอมคบกับโกโจซาโตรุและใช้ชีวิตกับโกโจซาโตรุตลอดมา ไอ้โกโจซาโตรุเนี่ยพามึงเนี่ยย้ายโรงเรียนไปโรงเรียนใหม่ ไปอยู่โรงเรียนไสยเวททั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่มีพลังไสยเวทในตัวเลย เรียกง่ายๆว่าเด็กเส้นหรือว่าเด็กยัดนั่นแหละ มึงเนี่ยก็ได้เจอเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่าโนบาระผ่านไปหลายเดือนเข้าสู่วันฮาโลวีน โกโจซาโตรุเนี่ยควงแขนคุณไปเดทที่ชิบูย่าแต่ใครจะไปรู้ว่ามีคนมากมายจ้องจะเซ็ตหยอดสุดต่อสุดพอสีมอสองห่อใส่ไข่โกโจซาโตรุเนี่ยไอโกโจซาโตรุเนี่ยก็เลยทิ้งมึงไว้ที่ชิบูย่าคนเดียว และเมื่อโกโจเนี่ยทิ้งไว้ที่ชิบูย่าบูมสุคุนะเนี่ยก็เข้ามาแย่งชิงใช้ร่างของมึงทันทีไอสุคุนะเนี่ยใช้ร่างของมึงเนี่ยระเบิดชิบูย่าจนเละไม่เป็นชิ้นดีกลางอาณาเขตบ้างฟันนู่นนี่นั่นฟันตึกเล่นบ้างทำให้ชิบูย่าเนี่ยเป็นโดนัทเลยทีเดียวนะและไอสุคุนะเนี่ยก็ออกจากร่างของมึงทำให้มึงเนี่ยเศร้ามากแต่พอมึงเศร้าได้ไม่นานปัญหาใหม่ก็มาอีกนั่นก็คือไอมาฮิโตะไอวิญญาณคำสาปเลวระยำชาติชั่วที่สมควรโดนกำจัดมึงเนี่ยออกตามหาไอมาฮิโตะแต่กลับเจอกับนานามิซังแทนในสภาพที่แบบอืมเป็นแซนด์วิชซับเวย์เลยอะแต่นานามิเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวกลับมีไอมาฮิโตะอยู่ด้วยและคุณเนี่ยกำลังจะช่วยนานามิคุณเนี่ยวิ่งไปจะช่วยนานามิสำเร็จแล้วแต่ก็ตูม นานามิกลายเป็นโกโก้ครันช์มึงเนี่ยเลยซัดบวกไอมาฮิโตะแต่ไอมาฮิโตะเนี่ยก็มีแผนซ่อนอยู่ก็คือการล่อโนบาระเพื่อนของมึงมาเพื่อที่จะทำให้โนบาระเนี่ยกลายเป็นโกโก้ครันช์แบบนานามิด้วยความที่มึงเนี่ยเกิดมาสมองไม่ดีทำให้มึงเนี่ยตกหลุมพรางของมาฮิโตะและไอ้มาฮิโตะเนี่ยก็ทำสำเร็จมันล่อโนบาระมาถึงข้างล่างได้แล้วแล้วมันก็ตบหน้าโนบาระดังแปะแล้วก็ปูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์ไอ้เหี้ยมึงเกิดมาเป็นยูจิแม่งกระจอกชิบหายพลังไสยเวทก็ไม่มีพลังโกงๆอะไรก็ไม่มีเพราะไอ้แมวตาเดียวเนี่ยมันเข้าข้างไอ้สุคุนะไม่เคย buff อะไรมึงเลยมึงเนี่ยคิดน้อยใจแล้วพร้อมจะให้มาฮิโตะจบชีวิตที่โคตรห่วยของมึงอะ แต่ก็ได้มีพี่ชายสุด love เข้ามาช่วยนั่นก็คือโทโดอาโออิแต่ว่ามันก็เป็นแค่ตัวประกอบอะนะก็บูมแขนขาดและตุยไปซะคุณเนี่ยเลยมีแรงขึ้นอีกรอบแล้วก็ซัดไอ้มาฮิโตะจนเกือบจะสำเร็จอยู่แล้วแต่คุณเนี่ยก็โดนไอ้เคนจาคุเนี่ยรู้ขณะที่มึงกำลังจะ Black Flash Final Hit ใส่มาฮิโตะมึงเนี่ยก็โดนไอ้เคนจาคุหรือว่าพ่อของมึงเนี่ยหมาคาบไปแดกไม่พอเนี่ยมันยังกวนตีนและบอกมึงว่าเดี๋ยวพ่อขอออกไปซื้อนมกันนะลูกยูจิเดี๋ยวพ่อกลับมาแล้วมันเนี่ยก็จากไปแต่ในเรื่องร้ายเนี่ยก็ยังมีเรื่องดีอยู่ข่าวดีก็คือไอ้โกโจเนี่ยถูกจับไปขังในคุกโปเกบอลเรียบร้อยแล้ว ทำให้มึงเนี่ยเป็นอิสระจากโกโจซีซั่นถัดไปเนี่ยมึงเลยคิดหาวิธีจะกำจัดสุคุนะออกจากร่างและมึงเนี่ยก็ได้เจอกับนางฟ้าคนที่สามารถลบสุคุนะออกจากร่างมึงได้โดยใช้พลังที่มีชื่อว่าบันไดยาโคบนะในขณะที่ทุกอย่างเนี่ยกำลังจะเป็นไปตามแผนไอ้แมวตาเดียวเนี่ยมันก็มอบ buff ให้สุคุนะและให้สุคุนะเนี่ยใช้ร่างของมึงฟรีไอ้สุคุนะเนี่ยก็ยึดร่างมึงแล้วก็ตัดนิ้วของมึงเนี่ยไปยัดใส่ปากเมกุมิทำให้สุคุนะเนี่ยย้ายออกจากร่างมึงแล้วก็เย่ตอนนี้คุณเป็นอิสระแล้วคุณไม่มีไอ้สุคุนะอยู่ในร่างแล้วแต่มันเนี่ยไปอยู่ในร่างของเมกุมิเพื่อนที่สนิทที่สุดของมึงด้วยความที่มึงเนี่ยต้องช่วยเพื่อนรักมึงก็เลยไปเอาโกโจซาโตรุแฟนเก่าของมึงเนี่ยออกจากโปเกบอลเพื่อให้โกโจเนี่ยไปช่วยเมกุมิเพราะมึงเนี่ยไม่มีปัญญาไปสู้กับวิญญาณคำสาปที่สามารถทำลายชิบูย่าชิวๆได้อยู่แล้วนะผ่านไปหนึ่งเดือนไอ้โกโจเนี่ยออกจากโปเกบอลแล้วก็ได้ไปฝึกต่อสู้จนพร้อมโกโจเนี่ยได้ไปทำตามสัญญาที่มึงขอไว้นั่นคือการเอาสุคุนะออกจากร่างของเมกุมิไอ้โกโจเนี่ยไปสู้กับสุคุนะเรียบร้อยโกโจเนี่ยบวกกับสุคุนะยังสูสีแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมีแมวตาเดียวเนี่ยมาช่วยไอ้สุคุนะเอาไว้และสุคุนะเนี่ยก็ฆ่ามึงบูม อาร์ ไอ พี โกโจซาโตรุ หลังจากที่โกโจตายไปเนี่ย อยู่ๆมึงก็ได้รับพลังโกงๆมาเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไสยเวทย้อนกลับที่สามารถฮิวได้ แล้วก็กางอาณาเขตที่โคตรโกง และก็ Black Flash ที่มึงสามารถใช้ได้ไม่จำกัดอะนะ มึงก็คงจะสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยพลังโกงๆถึงเข้ามาที่ตัวมึง ก็เพราะว่าไอ้แมวตาเดียวเนี่ยมันไปฆ่าตัวละครที่ดังที่สุดในเรื่อง และมีคนชอบมากที่สุดในเรื่องทำให้ชาวเน็ตเนี่ยทัวร์ลงไอ้แมวตาเดียวทำให้แมวไอ้แมวตาเดียวเนี่ยเลยเปลี่ยนจากเข้าข้างสุคุนะเนี่ยมาเข้าข้างมึงแทน มึงเนี่ยโซโล่กับสุคุนะได้สูสีเลยทีเดียวทั้งๆที่ซีซั่นก่อนได้เนี่ยมึงแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ปกป้องนานามิกับโนบาระเนี่ยยังทำไม่ได้ แต่ซีซั่นนี้เนี่ยมึงกลับกางอาณาเขตได้ Black Flash ได้หลังจากที่โกโจตายนะ มึงเนี่ยต่อยสุคุนะไปหลายหมัด แต่มันเนี่ยไม่ยอมออก มึงเนี่ยเลยจับหัวมันแล้วบอกว่า มึงจะออกไม่ออก สุคุนะบอก กูไม่ออก แล้วมึงเนี่ยก็ต่อยมันไปหมัดดึง Black Flash แล้วมึงเนี่ยก็ลากหัวมาอีกรอบ แล้วก็ถามมันว่า มึงจะออกไม่ออก คราวนี้มันก็ตอบเหมือนเดิมว่า กูไม่ออก กูไม่ออก ด้วยความที่มึงเนี่ยหมดความอดทน มึงเลยกางอาณาเขตใส่หน้ามัน แล้วก็ซัดมันจนเละ สุดท้ายไอ้ผีสุคุนะก็ต้องออกจากร่างของเมกุมิ และมันเนี่ยก็สลายไป สรุปแล้วการเกิดเป็นอิตาโดริยูจิ ข้อดีก็คือเกิดมามีแรงเหนือมนุษย์ ข้อเสียก็คือ มึงเนี่ยเป็นตัวละครลูกเมียน้อย ที่เพิ่งจะได้ buff ตอนช่วงท้ายเรื่อง